สวัสดีค่ะเพื่อนๆสำหรับคนที่รอแนวทางพี่ดำอยู่นะคะ เนื่องจากว่า เกสมีภารกิจที่ไม่ค่อยได้เข้าร้านนะคะ ก็เลยไม่ค่อยจะได้เจอพี่ดำสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าพี่ดำอ่ะก็เขียนเป็นหนังสือฝากมานะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ อยากจะเล่าก่อนว่า คือที่อยากเล่าเนี่ยก็คือเพราะว่า เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคือมันชอบที่จะ ออกไงก็เลยอยากจะเล่า คือ เมื่อตอนเช้าของ3 วันที่แล้วเนาะ3 วันที่แล้วแหละจำวันที่ไม่ได้นะ3 วันที่แล้วก็คือ ตอนเช้าเลยประมาณ 8:58 นะคะ 8:58 นี่ก็คือเราได้ยินเสียงตุ้มเราก็ตกใจเนาะเราอยู่บนบ้านอยู่ชั้น2ตกใจทีนี้ก็คือเปิดประตูไปดูโอ้โห ลุงขับรถเก็บขยะขายของเก่าอ่ะนั่นแหละขับรถพ่วงมาชนท้ายรถเกสน่ะถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ติดตามเนี่ยก็จะจำได้นะคะทะเบียนรถเกสก็คือ2639นะคะแล้วเชื่อไหมว่า มันก็ออกฮานอยเลย2 รอบฮานอย2 รอบนะแล้วก็พอมาอีกวันหนึ่งก็คือวันที่หวยลาวออกเนาะวันพุธเนาะ ก็มาฮานอยอีกแล้วก็คือเมื่อวานนี้เอ้ยไม่ใช่ วันพุธเมื่อวานนี้ก็คือออกลาวเนาะวันพุธน่ะวันพุธออกลาว เพราะว่ามันชนวันอังคารใช่ไหมวันชนอังคาร หวยฮานอยออก วันอังคารเลย2 รอบแล้วพอมาวันพุธออกหวยลาวอีกเมื่อวานนี้วันพฤหัสใช่ไหมวันนี้วันศุกร์เนาะย่า เมื่อวานนี้วันพฤหัสออกฮานอยอีกโอ้ก็เลยแบบว่า อยากให้มา แบบมาจะมาพี่ไทยไหมเนาะก็คือ ถ้าเกิดว่าใคร เกสน่ะลงคลิปแล้วนะคลิปแต่ว่าเป็นคลิปสั้นเนาะคลิปสั้น กลับไปดูได้นะเป็นคลิป short นะคลิป short ลงไว้ตั้งแต่วันนู้นแล้วเนาะก็คิดว่า จะมาไทยอีกนี่แหละ ก็คือเลขทะเบียน2639นะคะคือถ้ามันมีเหตุการณ์แบบเนี้ยถ้าเกิดใครติดตามเนี่ยจะจำเพื่อนๆเนี่ยใครติดตามเกสนะก็คือจะจำได้ว่าเวลามันมีเหตุการณ์อะไรเนี่ยมันจะออกตลอดเนาะทะเบียนรถก็2639นั่นแหละส่วน รถลุงที่ แกขับรถพ่วงมาชนอ่ะทะเบียนแก57นะคะทะเบียน57ส่วน อันนี้แล้วแต่นะคะแล้วแต่ความชอบความอะไรเลยอันนี้คือเล่าให้ฟังเล่าสู่กันฟังเนาะแล้วส่วนพี่ดำอ่ะ แล้วคราวนี้ มันมีเหตุการณ์อันนี้อีก แล้วเมื่อวาน ตัวเหี้ยวิ่งเข้าบ้าน มันมีเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์แมวเกิดอีก แมวเกิดเนาะที่คลิปลงไปแล้วเนาะแมวเก็บเกิดในบ้านเนาะก็บ้านเลขที่ 171/12 แล้วเมื่อวานนี้ ตัวเหี้ยเข้าบ้าน มันมีเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์เอาแล้วแต่เพื่อนๆนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆ จะพินิจพิจารณาเลย <laughs> เนาะแล้วมันก็เหมือนจะหลายตัวใช่ไหมแต่แล้วแต่ชอบนะแล้วแต่ชอบนะ แล้วคราวเนี้ยเมื่อวานนี้ก็ตัวเหี้ยเข้าบ้านเนาะตัวเหี้ยเข้าบ้านหลายเหตุการณ์ ส่วนเลขพี่ดำนะคะ ส่วนเลขพี่ดำก็คือให้มา2 3 7 237นะคะ แล้วก็ครับ
ตัวอะไรอ่ะ
แล้วก็40แล้วก็40นะคะ แกให้มาอย่างนี้เนาะก็แนวทางก็ตามนี้นะคะสำหรับใครที่รอเนาะสำหรับใครที่ชอบเนาะก็คือ ตามกันนะคะ เพราะว่าเกสก็คือนี่แหละ เลขรถเลขบ้านแล้วก็เลขพี่ดำนี่แหละเนาะแล้วแต่เพื่อนๆเนาะ แล้วแต่เพื่อนๆเลยโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากพอดีมาฉีดวัคซีนนะคะ นั่งรอนะคะ นั่งรอในบรรยากาศนะคะ นั่งรอตามพื้นตามอะไรนะคะ นี่ก็นั่งรอตามพื้นเหมือนกันค่ะ ก็เลยไม่มีโอกาสได้ไปไหนเลย สำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่รอแนวทางก็ชอบใครชอบมันเนาะ ใครมีเลขดีเลขเด็ดก็แล้วแต่เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นแนวทางเผื่อใครอยาก เนาะเผื่อใครอยากตามเนาะอาจจะได้โชคกับเราเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย